นูนำเสนอมื้อนี้ก็คือแกงอ่อมไก่ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่พริกลงไป ใส่ไก่ลงไปจ้า ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ คนให้เดือดแล้วก็ใส่ผักลงไปจ้า คนให้ผักสุกจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ เราก็รอให้ผักสุกจักหน่อยก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อจ้าเด้อ อันนี้ผู้ขาใส่ผักลงไปก่อนปลาแดก บัดนี้ก็เราก็มาเขย่าปลาแดกแล้วก็เทปลาแดกลงไปใส่จนนัวนะคะ ตามรสชาติที่เจ้าของมัก มักจางมักเค็มก็ใส่ลงไปพ่อแม่พี่น้อง ใส่ผงชูรสลงไปเนาะจ้าเนาะ โอ้ย แซ่บหลายบัดนี้ข้อยมักใส่ข้าวคั่วข้อยก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยจ้า แกงอ่อมข้อยมักใส่ข้าวคั่วแรง แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้อยล่ะมักแกงอ่อมแรงลูกอีสาน แต่แกงอ่อมของข้อยข้อยใส่ผักขานำเด้อจ้า สุดท้ายก็คือเป็นผัก ผักขากับ อั่น ผักอีตู่เนาะจ้ะ ใส่ลงไปแกงอ่อม แซ่บเด้อจ้า ลองใส่เบิ่งเด้อผักขากับผักอีตู่แกงอ่อม แต่บ้านเราสิใส่แต่ผักอีตู่เนาะ แต่ข้อยน่ะ